สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำ วี เอส ค่ะทุกคน ก็คือเราจะเอาลูกแก๊งยากุซ่าสีเหลืองกับลูกแก๊งยากุซ่าสีชมพูมา วี เอส กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าฝั่งไหนจะชนะนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะบอกว่าเราลืมไปนะคะว่าเขาเป็นเด็กอมตะนะคะ คือเขาจะแบบเหมือนฆ่าเหมือนเวลาต่อสู้กับเขาแล้วเขาจะไม่มีวันตุยนะคะ เพราะว่าแบบเหมือนเขาอึดมากด้วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งว่าอาจจะไม่มีวันตุยอยู่แล้วเจ้าของเกมอาจจะทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเพื่อความสนุกนะคะ เราจะลองเอาเขามา วี เอส กันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ก็ถ้ามันมีเสียงซ่าๆเข้ามาในคลิปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเรานะคะอัดคลิปใกล้พัดลมนะคะ อากาศมันร้อนไง ก็เลยแบบเปิดพัดลมไว้นะคะทุกคน อันนี้เราก็กำลังจะทำความรู้จักกับเด็กๆนะคะทุกคน คลิปนี้เราไม่ได้เอาครูอนุบาลมาเกี่ยวด้วยนะคะ เราจะเอาแค่เด็กๆนะคะ มาต่อสู้กันนะ อืม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ถึงจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงนะคะ เขาก็ไม่มีวันตุยทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ว่าเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะคะ จากที่เขาเป็นมิตรเนี่ย เขาก็จะกลายมาเป็นศัตรูกันนั่นเองนะ อันดับแรกก็จะเรียกมาละ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ มาแล้วนะคะ สีเหลือง รอสีชมพูมานะคะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรานะคะจะเรียกแก๊งยากุซ่า นี่เด็กๆสีชมพูมานะคะ จะบอกว่าเด็กอนุบาลนะคะ ก็คือจำนวนเท่ากันหมดทั้งสองฝ่ายนะคะ เราจะเป็นผู้นำในครั้งนี้นะคะ นี่ก็คือมาเดี๋ยวเราจะมาอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เขาหันหน้าชนกัน จากนั้นนะคะเราจะมาหาท่าทางนะคะ ปล่อยพลังคลื่นเต่าของเรานั่นเองนะคะ ก็ใช้สเต็ปเดิมเลยนะคะ แต่ว่าครั้งเนี้ยจะทำให้เขาแบบทำตามเราทั้งหมดเลยนะคะ นี่มาเดี๋ยวเราลองหาดูก่อนนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะ เราก็จะทำคลิป วี เอส นั่นเองนะคะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปแนวนี้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะที่ทำไปอะคนก็ดูเยอะอะเดี๋ยวมาแล้วทุกคนอะกดเลยแล้วกัน นี่นะคะ นี่มาแล้วทุกคน เอาละ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาทำไมอะไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูไปดูเพื่อนหนุน ตอนนี้เขาก็ต่อสู้กันอย่างเมามันนะคะ แล้วเราก็มีความสุขนะคะ แต่ว่าอาจจะปวดหัวบ้าง เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดัง โอ้โห ปิวไปนู่น โอเค ก็คือไม่มีอะไร มีแค่นี้เลยทุกคน คลิปเนี้ย คลิปนี้มีแค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆ อืม ทุกคน ทุกคนเบื่อไหมถามจริง คือแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ไง ก็ดูเขาตีกันไปก่อนแล้วกันนะ ทุกคนคือสนุกมากอะ คือแบบถ้าเกิดการตุยเย่เนี่ยคืออยากรู้จริงๆว่าฝ่ายไหนจะชนะนะ อืม แบบแต่ว่าเขาเป็นเด็กอมตะ เอาคุณครูอนุบาลวิ่งไปแล้วนะคะ วิ่งไปไหนไม่รู้ น่าจะวิ่งไปแจ้งตำรวจ เนี่ยวิ่งไปหมดเลย ทุกคนไม่มีเลยนะคะในโรงเรียน น่าจะวิ่งไปแจ้งตำรวจนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวตำรวจก็คงมานะ คุณครูวิ่งไปแจ้ง ทุกคนเดี๋ยวเราอยากรู้นะคะว่าแก๊งยากุซ่าสีชมพูเนี่ยเขามีปฏิกิริยาแบบใด โอ้ย ก็คือแบบยืนนิ่งมากแก ไม่มีอะไรหน่อยเนาะ คือลูกตีกันนะเนี่ย คือเด็กๆตีกันแต่ว่าฝั่งยากุซ่าก็คือยืนนิ่งมากค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนก็คือเขาตีกันแบบโหดมากอะ ตีไม่สนลูกใครนะคะ โรงเรียนก็คือจะพังแล้วนะคะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเอาตำรวจมาลงนะคะ สองคนนะคะ ทุกคนอะ มาแล้ว นี่มาดูกัน โอ้โห โดน <laughs> ตอนนี้ตำรวจยิงกันแบบ ยิง ยิงเพื่อความสงบ แต่มันไม่สงบไง เนื่องจากว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าตำรวจต้องตุยแน่ๆ เพราะว่าเด็กๆเขาเป็นเด็กอมตะนะคะ วิ่งเข้าไปแล้วนู่น วิ่งเข้าไปทำไมล่ะน่ะ <laughs> ทุกคนคือแบบสงสารตำรวจมาก มีสองคนนะคะ เดี๋ยวก็คงทยอยมานะคะทุกคน อ้าว วิ่งเข้าไปในดงอีกนะคะทุกคน ทีนี้ก็จะตุยหนักกว่าเก่า อ้าว ทุกคนคือแบบตำรวจ ตำรวจคือ <laughs> ตำรวจคือแปลกมาก เมืองนี้คือตำรวจทำงานกันแปลกๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้มีตำรวจมาเพิ่มแล้วนะคะ แต่เราอัดคลิปไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขาตุยเย่กันไวมากอะ คือมาปุ๊บตุยปั๊บเลยนะคะเพื่อนๆ ก็งงเหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหมก็ต่อสู้กันใหญ่เลยนะคะ โอ้โห สนุกสนานมาก ก็สำหรับวันนี้ทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Lodi Sakura ด้วยนะคะ ไว้เราจะทำคอนเทนต์อะไรนะเพื่อนๆก็รอติดตามชมนะคะทุกคน ใครชอบคอนเทนต์อย่างเงี้ยก็ช่วยกันกระทืบไลค์มาเลยนะคะ ทุกคนสนุกไหม คือตอนนี้ปวดหัวมากเลยเพราะว่าเสียงมันดังมากนะคะ